คอนสองครับผมคอนสองคอนสอง คอนสองรุ่นครับรุ่นรุ่นรุ่น ใส่ตัวนี้เลยพี่น้อง คอนสองครับ เขาพร้อมกันสองโตเลยพี่น้อง เสียงเล็กกับเสียงใหญ่ครับผม อยากได้เสียงใหญ่พี่น้องเสียงมวนครับเสียงใหญ่ เสียงใหญ่มวนพี่น้อง เสียงเล็กกับบินเข้าไปเมื่อกี้ครับผม มันเสียงเล็กติดหรอบ่ คู่ใส่อยู่เมื่อกี้นี่ ยันเสียงเล็กติดอยู่พี่น้องเอ้ย ได้ยินเสียงคู่อยู่ครับ แป๊บเดียวครับบินเขา เดี๋ยวมันงาใหม่มันดิ้นก่อนครับ อยากได้เสียงใหญ่ครับนั่นกูกูกูอยู่ เดี๋ยวมึงก่อนครับมึงก่อน คนแรกจัดไปแล้วครับแต้มหนึ่งครับผม อันนี้ค้อนสองครับพี่น้อง เขาพร้อมกันสองตัวเลยครับ ได้ยินเสียงคู่ทั้งสองตัวแล้วพี่น้อง เสียงเล็กกับเสียงใหญ่ครับผม นู่นน่ะเสียงใหญ่ห้องข้างพุ่นครับผม มันไม่อุ้ยติดแล้วพี่น้องติดแล้วติดแล้วจัดแล้วครับผมจัดแล้วจัดแล้วไปเบิ้งครับไปเบิ้งไปเบิ้ง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว ยานเป็นเสียงเล็กอยู่พี่น้อง จัดแล้วพี่น้องจัดแล้วครับผม สวัสดีครับ
ตกได้เหรอ
ครับผม
หรือว่าเอามาล่อมัน
เอาไปลอกครับผม
แล้วไม่เจอขาประจำถิ่นเราเนี่ย
<laughs> ไม่เจอครับ แต้มสองพี่น้อง แต้มสองครับ เสียงเล็กหรือเสียงใหญ่ก็บ่ฮู้ครับมันเข้าพร้อมกันพี่น้อง ผมย่านเป็นเสียงเล็กอยู่ครับ มะขามครับผม จัดไปแล้วแต้มสองครับผม ค้อนสอง แต้มสองครับ เบิ่งก่อนครับ ย่านเป็นเสียงเล็กอยู่พี่น้องเอ้ย มักเสียงใหญ่ครับเสียงใหญ่เสียงดีครับผม เดี๋ยวหมูรุ่นสิเอา น้ำหวานมาใส่ครับ เอาหัดข้อเลยพี่น้อง เข่าปีกมันเข่าพี่น้องเข่ายาก งานเป็นเสียงเล็กอยู่พี่น้องเนี่ย ตูดเหลืองครับผม ไหนพี่น้อง แต้มสองครับ หาง11 เซนครับผม แต้มสองพี่น้องแต้มสอง ผมว่าเสียงเล็กแน่นอนครับเนี่ยดูเหมือนเสียงเล็กครับผม มะขามจัดแล้วครับ แต้มสองครับผม มะขามครับ ออกสองเที่ยวได้สามแต้มครับผม โอเคครับพี่น้อง สงสัยมืออื่นสิเอา น้ำหวานมากครับผม มักเสียงไงครับพี่น้องเสียงดีครับ โอเคครับ จัดแต้มสองครับผม